ที่คุ้มค่าสุดๆเลยละครับ
ใช่แล้วคุณผู้ชมและบอลแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสมเนี่ยนะคะเขาจัดเป็นเซตพิเศษทั้งสูตรและราคาเพราะฉะนั้นมีจำนวนจำกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่ารอช้ารีบโทรสั่งซื้อเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับการมีสุขภาพที่ดีนั้นคือสิ่งที่สำคัญของชีวิตนะครับฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารให้ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับควรที่จะเริ่มทานอาหารให้เป็นยาอย่ารอจนต้องทานยาให้เป็นอาหารนะครับเพื่อสุขภาพชีวิตของคุณผู้ชมที่ยืนยาวขึ้นครับ
ใช่แล้วคุณผู้ชมและตอนนี้ฝันและต๊อบหมดเวลาแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยแคบิวแชมพูปิดผมขาว ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ต้อนรับเข้าสู่เบรกที่สองนะครับของเรื่องดีรายวันนะครับเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์หัตถาเลขาจิตผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลายเซ็นมาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีอาจารย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีคุณฟุกครับ
ครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณฟีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ อาจารย์ก็จะมาดูเรื่องราวของลายเซ็นที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งมาเหมือน
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
เช่นเคยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเลยครับนะฮะลายเซ็นที่ส่งเข้ามาในเพจ
ครับ
ครับ
หลังจากที่ชมแล้ว
อ่ะ อ่าเริ่มคนแรกเลยดีกว่าครับอาจารย์ครับผมก็คือคุณโชคดีนะครับ
ครับ
เนตรสุขแสงครับผมอายุ สี่สิบ ปี ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนั่นเองครับผม
คุณโชคดีนะฮะ
อ่าคุณโชคดีอย่างนี้นะครับ
แสดงว่าเราเป็นเพื่อนโชค
ใช่
ใช่ไหมฮะเราก็
ครับเราจะได้โชคดีด้วยไง
เราจะได้โชคดีไปด้วยนะผมเออ
ครับ ครับผมนะมาที่คุณโชคดีเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
คือถ้าชื่อของคุณโชคดีเนี่ยแล้วก็ทำงานพนักงาน
ครับ
บริษัทเอกชน
ฮะ
นะชื่อเขาเองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์อยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นทรัพย์นะฮะแต่ว่าเสียตังค์
อ่า ยังไงฮะ
เซ็นนะฮะการเซ็นเนี่ยเวลาเซ็นแล้วเนี่ยคุณโชคดีจะเว้นช่วงเว้นวรรคระหว่างลายเซ็น
อืม
อย่างอักษรตัวแรกโดดเด่นเลยฮะชื่อธาตุดินแต่เวลาเรื่องของความเป็นโชคลาภเรื่องของบริวารเนี่ย
ครับ ครับ
ห่างหายไปเหลือเกิน
เออ
คือยิ่งอยู่นานยิ่งโชคร้ายนะฮะ
เออ
ต้องติดกัน
พอทรัพย์หายบริวารล่วงลินสุดท้ายตัวเองก็แย่แป๊กครับเรื่องงาน
นะฮะ โอ้โห อ้าว
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
อันนี้จากการต่อธาตุผมก็ต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
ครับ
แนะนำลายเซ็นเลยแล้วกันนะครับเพื่อการเสียเวลา
เอาละครับแล้วอาจารย์จะทำการถอดธาตุให้กับคุณโชคดีในการเปลี่ยนลายเซ็นนะฮะให้ชีวิตดีขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเองนะ
ครับ อ่า ใช่ครับคุณโชคดีครับ
ดูจากที่อาจารย์บอกคือช่องว่างก็มีผลใช่ไหมคุณฟุก
ครับ
ครับ
มีผลครับมีผลเรื่องของทรัพย์เรื่องของความสะดวกในหน้าที่การงาน
อืม
ใช่
อาจารย์ก็จะบอกตลอดเวลาอันนี้ฮะอาจารย์
นี่เลย
นี่แหละฮะโชคดี
ถอดธาตุไปที่เรียบร้อยแล้วมีการแก้ลาย
โอ้โห
อันนี้
เซ็น
ครับ
โชคดีเฮงรวย
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โหเนี่ยครับคู่สองนี้ฮะ
ฮะ
ลักษณะธาตุดินไหมครับที่บอกว่าเว้นช่วงเว้นวรรคไม่
อืม
ครับไม่ได้
ได้
ครับ
อ่า
ต้องเซ็นชิดติดกัน
ครับ
แล้วส่วนท้ายลายเซ็นเนี่ยผมบอกแล้วว่าเมื่อมีต้นธาตุดินการการเงินก็ต้องเสริมธาตุท้ายนะฮะธาตุดินเช่นเดียวกันเรื่องการงานที่จะมาเกื้อกูลแต่เสียเรื่อง
ครับ
อืม
บริวารก็ขอให้โชคดีรวยปังแล้วกัน
อ่
นี่
รับตังค์เยอะๆนี่ครับ
าอ่า
ดอเด็กเห็นบอกว่าดอเด็กตัวใหญ่มาก
ครับ
ฮะ
เมื่อไหร่โดดเด่นเลยครับ
เลยนี่ ดีแน่นอนนะฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ที่อาจารย์เปลี่ยนลายเซ็นไป
สมชื่อแน่ๆนะฮะ
นะส่วนคนที่สองครับวันนี้อาจารย์จะ
อ่า มาท่านต่อไปครับ
ดูให้นี่นะครับก็คือคุณอภิชาอมรรัตนสิรินะครับอายุ
ครับผมครับ
สี่สิบสี่ ปีประกอบอาชีพค้าขายนะครับ
ครับ
อืม
ฮะ
ก็คุณอภิชาเนี่ยส่งลายเซ็นมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือลายเซ็น
ครับ เป็นแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
นี่แหละฮะ
อา
นะฮะ อาจารย์คือแบบนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับของคุณอภิชา
อันนี้ก็เรียกว่าสังเกตไหมฮะว่าการเซ็นแบบนี้ก็คือหวัดแกบรรจงจะหวัดก็ไม่หวัดจะบรรจงก็ไม่บรรจง
อืม ครับ
เออ
แต่เซ็นแล้วเนี่ยเหมือนจะตัวเองนะเป็นหลักกับตัวเองเป็นฐานกับตัวเองได้แต่
อืม อืม
ครับ
สุดท้ายมีนิดเดียว
อืม
ครับ
ส่วนที่เป็นเรื่องของเส้นทางชีวิตเนี่ย
ครับ
อืม
มักจะติดลบเพราะว่าคนรอบข้างบริวารที่เข้ามาเหมือนจะเกื้อกูลใช่ตอน
อืม
ครับ
ครับ
แรกๆแต่สุดท้ายดีตอนต้นแต่เสียตอนปลายโอ้แย่
อ
โอ
ชีวิต
า
ไม่ได้
้
แต่นั้นแล้วเนี่ยลักษณะลายเซ็นคนจะเซ็นลักษณะอักษรตัวแรกต้องโดดเด่นก็คือธาตุดิน
อืมครับ
อืม
ตามมานิดนึงพอสำเภาเห็นไหมฮะเขาเซ็นชิดติดกันใช่ถูกต้อง
ครับ อา
อ่า
แต่ว่าเผอิญเนี่ยอักษรเท่าๆกัน
ตัวเท่ากันเดะเลย
อ่านะอ้วนท้วมสมบูรณ์
ครับ
เออ
คู่กันไม่ได้ส่วนท้ายไปลายเซ็นปกติต้องใช้ธาตุน้ำนิดหนึ่ง
<chuckles>
ครับ
อันนี้เขาหายไป
ตวัด
ใช่
ตวัดเหมือนตวัดลงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับตรงนั้นนะฮะทิศทางเรื่องของบริวารที่จะมาเกื้อกูลเรื่องทิศทางเรื่องการเงินการทองยิ่งเขาทำอาชีพนะฮะเมื่อกี้ที่บอกไว้
เออ ค้าขายฮะอาจารย์
ค้าขาย
ค้าขายดีเสมอตัวนะแต่
ครับ
เออ
ติดลบเรื่องการเงินเพราะเงินรั่วรินนะฮะทรัพย์นี่
อืม
อืม
กระจัดกระจายสุดท้ายไม่เป็นก้อนเป็นกำ
อา
นะฮะอันนี้
อืมเพราะฉะนั้น
ต้องเปลี่ยนแปลง
ต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
อาจารย์ก็จะทำการถอดธาตุนะ
ใช่
ครับ
ครับเพื่อเปลี่ยนแปลงลายเซ็นให้กับคุณอภิชาให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเองนะครับ
นี่แหละฮะครับ
บอกกันไปแล้วว่าเป็นยังไง อาทีนี้มาดูว่าต้องทำให้มันดีขึ้นต้องเป็นยังไงครับผม
ใช่แล้วครับ มาเลยครับ ลักษณะนี้เลยครับนี่นะฮะ
โอ้โหคือโอ้โห
ดินน้ำลมไฟในธาตุทั้งสี่
ครบถ้วนสมบูรณ์ความ
ครบเลยอะ
ใหญ่น้อยค้าขายต้องมีนะฮะ
ค้าขายที่ต้อง
อันนี้อิ่มเอิบก่อน
อ๋ออ๋ออ่างอีเบีย
อาออ่าง
อิ่มเอิบ
ก่อนเอออี
ตัวใหญ่ๆเลย
เรื่องธาตุดินที่บอกไว้นะครับ
เบียก่อน
ครับ
แล้วเซ็นชิดติดกันเวลาค้าขายแน่นอนนะฮะต้องมีทุนส่วนหนึ่งนะฮะจะกู้แต่ยืมก็ว่ากันไป
ครับ
ครับ
จะต้องมีเงินใช้เงินกู้
ครับ
อืม
สุดท้ายเส้นทางชีวิตบางครั้งค้าขายเนี่ยต้องแปรสภาพเพราะ
ครับ
อืม
ว่าแปรสภาพทรัพย์ให้เป็นเงินก้อนก่อน
ครับ
ครับ
ก็คือทำไงเล่นหุ้นนะหรือแม้แต่ซื้อ
อืม
เอาเงิน
ตรงซื้อทองว่าไป
เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นอ่า
ต้องมีการลงทุนใช่ครับเทรดหุ้นอะไรก็ว่าไปแ
ครับ
ครับ
ต่สิ่งหนึ่งก็คืออาจจะไม่ค่อยเทรดละฮะเพียงแต่ว่าลงทุนแปรสภาพทรัพย์ให้เกื้อกูลไม่งั้นของเดิมไม่ได้ติดลบครับ
อืม
อืมคือเอาเงินไปบริหารจัดการให้มันเกิดให้เกิดผล
นะ อ่า ให้ดีนะ ถูกต้องครับ
ให้เงินต่อเงินประมาณ
ถูกต้อง
อา
นั้นจะดีกว่านะครับนี่คืออาจารย์ถอดธาตุและเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแถมนะท่านผู้ชมแถมนี้
ครับ ครับ
ยังไงครับ
แถมเลยอาจารย์จะดูโลโก้
แถมเลยครับ
ว้
ใช่
ให้นะฮะ
าวเป็นโลโก้สำคัญไหมอาจารย์
โลโก้มีสำคัญไหม
ต้องถามก่อนเลย
เออบางครั้งแบรนด์ดังๆเนี่ยส่วนใหญ่เห็นแล้วปุ๊บโอ้ซื้อเลย
ใช่ สำคัญสำคัญผมบอก
นะครับสำคัญมาก
อา
เลยสำคัญวันนี้อาจารย์จะดูโลโก้นะครับโลโก้แรกก็คือ
นะครับ ก็
ครับ
Biofusion
ครับผมนี่
อ่าครับ
นี่นะฮะ
เลยแบบนี้เลย
ของเดิมเป็นแบบนี้อาจารย์
เนี่ย นะก็คือสังเกตไหมครับว่า Biofusion เนี่ยก็คือลักษณะพลังงานที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติธรรมชาติก็เกิดขึ้นจากดินน้ำลมไฟในธาตุทั้งสี่นะอาจจะเสริมธาตุทองไว้ก็ได้แต่สังเกตไหมครับว่าเมื่อใดก็ตามอันนี้น่าจะเป็นลักษณะว่าให้มีความลื่นไหลเรื่องพลังงานธรรมชาติคือเขาเรียกว่าอนุรักษ์ธรรมชาติไปในตัว
อ่า ครับ อืม ครับ อ๋อ
สังเกตอักษรไหมครับคือสีดำเนี่ยสีดำคืออะไรครับ
สีดำหมายถึงว่าความ
อมตะ
เข้ม
เออ
พลัง
ขลัง
ถูกต้องเลย
อา
อมตะอ๋อ
นะครับ อำนาจแห่งพระราหูให้โชคลาภเรื่องการเงินการทองคำพูดการเจรจาต้องเป็นหลัก
อ๋อสีก็มีผลอาจารย์โอ้
มีไหมฮะ สีเขียวนี่คืออ่าแน่นอนธรรมชาติอยู่แล้ว
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
สีเหลืองอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลืองนี่คือสว่างไสวไหมอาจารย์
อ่าก็คือพลังของธาตุไฟธาตุไฟที่มาเกื้อกูลให้
ความเบาบางตาอ๋อควัดไฟ
อืม
กิจการทั้งปวงเนี่ยเหมือนมีการแปรสภาพแล้วก็จะมีการรองรับ
ครับ
สีลงมานิดนึงเนี่ยคล้ายๆสีขาว
สีขาวอ่า
อา
อ่า
อาจารย์
สีขาวตรงนี้เป็นบอกบอกเรื่องของความอิสระ
อ่า
ไม่มีขอบเขต
โอ้โ
ฉะนั้น
อืม
ห
แล้วเนี่ยโลโก้นี้ถือว่าผ่านใช้ได้คุณได้ไปต่อครับ
อันนี้ถือว่าเหมาะ
อา
เหมาะ
ผ่าน
สมกับเรียกว่าธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนั่นเองนะครับอาจารย์จะดูหมดเลยนะเรื่องของตัวอักษรเรื่องของสีเรื่อง
สมแล้ว เกี่ยวเรื่องธรรมชาติครับผม อืม
ครับ
ของโลโก้
มันมีผล
มา มาถึง
หนึ่งโลโก้ดีกว่าครับ
อีกหนึ่งโลโก้อาจารย์ฮะ
ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ
นี่เลย
มาดีครับ
อา
มาเลยครับนี่เลยครับของพรีเมียมนะครับ
นี่อาจารย์ อ่
ครับ
อ่า
า
<chuckles>
ครับพรีเมียมสังเกตไหมฮะ
เป็นยังไงบ้างอาจารย์
เป็นไงบ้างอาจารย์
อักษรนี้เมื่อกี้แตกต่างกันเมื่อสักครู่แล้ว
ตั้งแต่เห็น
อ๋อใช่
แตกต่างอา
อันนี้คือคมเข้มแล้วแล้วสีดำจะเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะแต่เราเราเราละสีดำไว้ก่อน
อืม
ครับ
มาดูเรื่องของกลม
ครับ
อืม
กลมๆมีรูตรงกลาง
กลมๆมีรูตรงกลาง
เป็นโดนัต
เป็นห่วงนะ
เป็นโดนัต
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงนี่เลยคือลักษณะว่าตรงนี้ผมก็ว่าในเรื่องของธรรมชาติก็จะมีเรื่องของการพัฒนาแต่พัฒนาแบบยั่งยืน
เป็นห่วงนะเนี่ย ครับ อืม
นะฮะในหลายๆมิตินะฮะ
ครับ
อ๋อคือ
อืม
แล้วสิ่งหนึ่ง
พัฒนาไปหลายๆด้านอืม
ใช่แล้วสิ่งหนึ่งเห็นไหมฮะเส้นที่เกิดขึ้นคือเส้นกลมๆเนี่ย
ครับ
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 ถือว่าไม่มีต้นสายและปลายชีวิต
อืม
อันนี้ดีไม่ดีจัน
ชีวิตจะได้มีทางออกตลอดนี่นะฮะ
โอ้โห หมายถึงว่าคุณจะเจออุปสรรคทางธุรกิจคุณก็จะมีทางออกตลอด
ใช่ ใช่ครับเหมือนเหรียญน่ะทำไมกลมอ่ะ
อืม
เออนั่นสิ
ครับ
คุณจะได้มีทางออกในการเป็นหนี้
ไอ้ไม่อาจารย์
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นหนี้ดีที่สุด
ไม่เป็นที่สุดฉะนั้นกลมๆเนี่ยเขาบอกว่าจุดศูนย์กลางมาอยู่เรื่องของอักษร
ครับ
สมมติเรามองไปใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
อักษรพวกนี้เป็นอักษรที่คมเข้ม
ครับอาจารย์
ครับ
เรื่องคุณลักษณะความรู้สึกนึกคิดเขามีความชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
แต่มีความโดดเด่นเรื่องสีดำ
ครับ
สีดำมีความกลมกลืนเรื่องอมตะก็จริงนะฮะแต่เป็นอมตะเรื่องการเงินและยั่งยืนด้วยธรรมชาติกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่มีความต่อเนื่องอย่างยาวนานเขาไม่ได้ทำแค่วันนี้เขามองอนาคต
ครับ อืม อืม ครับ อืม
นวัตกรรมใหม่ๆจะได้เกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขาเลยออกแบบโลโก้อย่างนี้เห็นไหมฮะ
นี่
โอ้โห
อันนี้เป็นของผู้ชมที่ส่งเข้ามา
ครับสรุปอาจารย์โลโก้อันนี้คือเป็นไงบ้างครับ?
นะครับ ถือว่าผ่าน
อ
ถือว่าผ่านแล้ว
นะครับ
า
โอ้แต่
มันดีคนละแบบ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างแบบไม่ดีแต่
อา
อ่า
วันหน้าสัปดาห์อื่นครับ
โอ้โ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
ฮ
สามารถส่งนะครับเรื่องราวของลายเซ็นของคุณ
ครับ
ครับ
นะครับก็เซ็นมานะครับบอกชื่อนามสกุลแล้วก็
ครับ
อาชีพ
ครับ
ครับ
นะครับส่งมาที่เพจ Facebook นะครับหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะของอาจารย์นะครับอาจารย์ก็จะมาดูมาวิเคราะห์กันสดๆแบบ
ครับ ใช่เลยครับ
อืม
นี้ให้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโลโก้ก็มีผลต่อธุรกิจของคุณเหมือนกัน
อืม
ครับ
อา
อยากจะมีธุรกิจที่ดีโลโก้ก็ต้องดีตามด้วยเพื่อ
ครับ
อา
เป็นการดึงดูดลูกค้า
ดึงดูด
แล้วก็ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นเจริญก้าวหน้าไปได้นั่นเองนะครับ
ครับ
ใช่เลยครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หัตถาเลขาจิตมากๆนะครับขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ถือว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราเวลาหมดลงแล้วฮะติดตามกันได้นะครับผมในสัปดาห์ต่อๆไปนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะเจอกับอาจารย์ได้ทุกๆวันอังคารและก็วันพฤหัสครับวันนี้ลาไปแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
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 ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่หนึ่ง สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว สาม แปด รางวัลเลขหน้าสามตัว หนึ่ง แปด เก้า สี่ หก สี่ รางวัลเลขท้ายสามตัว เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า
ขณะนี้สงครามความรุนแรงและความขัดแย้งกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก ในหนึ่งชั่วโมง คุณและครอบครัวถูกบังคับให้หนีออกจากบ้าน ในสองชั่วโมง คุณสูญเสียทุกอย่าง และในหนึ่งนาทีนี้ คุณช่วยชีวิตคนได้ และเราต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน รีฮาต้องการคุณ ความรุนแรงและความกลัวบังคับให้เธอต้องหนีจากบ้าน โจรามรอดชีวิตจากกระสุนปืนและระเบิด